สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับสาวออนพารวย channel อีกเช่นเคยนะคะ ก็จะมาให้แนวทางฮานอยโค้งสุดท้าย ในงวดประจำวันที่ 11 เดือน 7 2564 นะคะ ผลฮานอยก็ได้สรุปไปแล้วนะคะ เมื่อวาน เมื่อเช้า ฮานอยโค้งสุดท้ายของงวด วันที่ 10 เดือน 7 64 นะคะ ได้สรุปไปแล้วเนาะพี่น้อง ของเมื่อวานนี้ก็เข้านะคะ เดี๋ยวเรามาดู วันนี้กันเลยค่ะพี่น้อง แนวทางฮานอย ของวันที่ 11 นะคะ ที่สาวโอนจะให้นะคะ ตัวเด่นเนาะ เด่น 0 กับ 1 นะคะพี่น้องฟัน 0 ค่ะ วิ่งรูดได้นะคะ ตัวนี้ วิ่งรูด ตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะก็เจาะ 10 04 09 06 นะคะ แล้วก็ตัว หลักศูนย์ หลักศูนย์ของสาวออนก็จะเจาะให้ อ๋อ หลักศูนย์ไม่ใช่หลักศูนย์นะคะ หลักหนึ่ง หลักหนึ่ง ก็19 15 นะคะ 18 17 ค่ะพี่น้อง ส่วนตัวที่สาวออนชอบเนาะ ส่วนตัวที่สาวออนชอบก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ 10 แล้วก็ อ๋อ 01 เนาะ แล้วก็ 09 19 นะคะพี่น้อง 18 นะคะ 4 หางนะคะ ที่สาวออนเน้นให้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้เด้อพี่น้อง แต่ถ้าใครไม่ชอบตัวที่สาวออนเจาะให้หรือตัวเน้นให้นะคะ ก็สามารถเอาตัวเด่นนะคะ หรือตัวฟันไปจับใส่กับตัวอื่นเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะคะ พี่น้องไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด้อจะสนับสนุนแนวทางรัฐบาลเวียดนามนะคะ เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะ พี่น้อง ส่วน 3 ตัว สาวออนก็จะเจาะให้ 01 101 แล้วก็ 09 โอ้ชอบพูดตะโต๊ดนะพี่น้อง แล้วก็ 119 นะคะ พี่น้อง ส่วนตัวที่สาวออนชอบเป็นตัวนี้ค่ะ 101 นะคะ พี่น้อง ถ้าใครชอบก็อย่าลืมเด้อพี่น้องจดไว้แค่ไว้ ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ ให้เป็น แค่แนวทางตัวเลขนะคะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเนาะผู้ที่ชื่นชอบการเสี่ยงโชคนะคะ พี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวออนก็มีเท่านี้นะคะ มาให้แนวทางมีเท่านี้ค่ะคำนวณออกมาได้แค่นี้เนาะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวออนพารวยด้วยนะคะ พี่น้องค่ะขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ